รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเองโอ้โอ้ รู้อะไรไม่สู้รู้วิชามีอะไรไม่ดีเท่ามีการศึกษา จงไขว่คว้าความรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะวันยิ้มค่ะเช่นเดิมนะคะยิ้มรับกับการศึกษาดีๆที่หลากหลายรูปแบบและวันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่เช่นเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะว่าปัจจุบันนี้นะคะหลายหน่วยงานบูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อให้การศึกษานั้นมีความมั่นคงและยั่งยืนและสามารถให้น้องๆนำความรู้ค่ะไปต่อยอดในอนาคตและขณะเดียวกันก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองได้ค่ะหนึ่งในเรื่องนั้นนั่นก็คือเรื่องของโทษภัยปัญหายาเสพติดนั่นเองค่ะและกระบวนการเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานตำรวจในพื้นที่ขับเคลื่อนร่วมกันกลายเป็นครูตำรวจแดเข้ามาให้ความรู้น้องๆเรื่องของโทษภัยยาเสพติดและสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองขณะเดียวกันก็สามารถสร้างให้ตนเองเป็นคนดีสู่สังคมนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูว่ากระบวนการเรียนรู้ในวันนี้ที่ครูตำรวจแดจะมาให้ความรู้กับน้องๆนั้นมีกระบวนการอะไรและสร้างการเรียนรู้อะไรให้กับน้องๆถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะไปชมภาพตัวอย่างของวันนี้กันก่อนเลยค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะได้เห็นภาพบรรยากาศไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะว่าตัวอย่างของรายการเรามีกระบวนการเรียนรู้อะไรที่มาเติมเต็มการเรียนรู้ให้กับน้องๆโดยเฉพาะความสำคัญของการเรียนรู้เรื่องของโทษภัยยาเสพติดนั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะที่โรงเรียนบ้านตันหยงอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีที่นี่เขาจัดกระบวนการเรียนรู้สร้างความตระหนักและบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเพื่อเติมเต็มการเรียนรู้เรื่องของโทษภัยยาเสพติดเพราะว่ายาเสพติดเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างปัญหาให้กับสังคมเพราะฉะนั้นแหล่งบ่มเพาะที่ดีที่สุดนั่นก็คือโรงเรียนมาเติมเต็มให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องของโทษภัยและวิธีการรับมือและการป้องกันก็จะทำให้น้องๆค่ะไปอยู่ในสังคมอย่างมีภูมิคุ้มกันหรือมีวัคซีนนั่นเองค่ะส่วนกระบวนการพูดคุยวันนี้และกิจกรรมของครูตำรวจแดของเราจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคะถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
Play and learn.
สูบกัญชามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งมากขึ้น ควันของกัญชาประกอบด้วยสารเคมีที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งในควันของกัญชามากกว่าในควันของ
เสียงตัวแทนนักเรียนที่กำลังอ่านออกเสียงอยู่หน้าชั้นเรียนนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติดโทษภัยและผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อตนเองพ่อแม่ผู้ปกครองและสังคมค่ะให้น้องๆนักเรียนนะคะได้ศึกษาเพื่อเป็นการต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนซึ่งคาบเรียนนี้ก็ถือได้ว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับน้องๆนักเรียนได้ค่ะคุณผู้ชมคะกระบวนการเรียนรู้นะคะจะต้องจัดอยู่ในห้องเรียนและกระบวนการเรียนรู้ไม่ว่าจะต้องอยู่ในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียนก็สามารถเติมเต็มการเรียนรู้ให้กับน้องๆได้ค่ะอย่างที่วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะมาเรียนรู้ของการให้ความรู้เรื่องของโทษภัยยาเสพติดไซเบอร์บูลลิงแล้วก็อีกหลายๆกระบวนการเรียนรู้โดยเฉพาะการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานอย่างกระทรวงศึกษาธิการและการดำเนินงานของสภ.ที่นี่เลยค่ะอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะและตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับน้องนักเรียนที่เรียนกับครูแดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะกับกิจกรรมที่น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโทษภัยยาเสพติดนั่นเองตอนนี้เรานั่งอยู่กับน้องนักเรียนคนเก่งของเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนัสสุดิน เดราเม อยู่ชั้นป หก โรงเรียนบ้านตังหยงครับ
ค่ะตอนนี้อยู่ชั้นป หก แล้วเป็นพี่เพื่อนแล้วใช่ไหมเอ่ยจะจบแล้วยังใกล้จะจบแล้วยังอ่า
ใช่ครับ จบแล้ว ใกล้แล้ว
คิดว่าพอจบแล้วจะไปเรียนที่ไหนต่อคะ ปเนาะต่อ ทีนี้ถามหน่อยว่าเราเรียนกับครูแดมาตั้งแต่ชั้นปไหนคะ
ปห้าครับ
ชั้นปห้าแล้วครูแดชั้นปห้ากับครูแดที่มาสอนชั้นปหกคนเดียวกันหรือเปล่าเอ่ย
คนเดียวกันครับ
คนเดียวกัน วันแรกที่ครูแดมาสอนเราตอนเราอยู่ปห้ากลัวครูแดไหม
ไม่ครับ
ไม่กลัวทำไมถึงไม่กลัวคะเพราะอะไรเอ่ย
เขาก็เป็นคนเหมือนกัน
เราเป็นคนเหมือนกัน แต่ครูแดเป็นตำรวจใช่ไหมเออแล้ววันแรกที่ครูแดมาสอนครูแดมาให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรคะ
ยาเสพติด
ยาเสพติดและอะไรอีก
อืมกัญชา
กัญชาอะไรอีก
บุหรี่
บุหรี่และอะไรอีก มีเครื่องดื่มแอล
ยาบ้า
ยาบ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยไหมคะ ด้วยใช่ไหมทั้งหมดนี้เป็นยังไงเอ่ยเป็นของดีหรือของไม่ดีคะ
ครับ ของไม่ดีครับ
ทำไมถึงมันไม่ดีเพราะอะไรคะ
ผมกระทบเฮ้ยผมกระทบต่อครับสมอง
สมองแล้วก็อะไรอีกกระทบกับอะไร
ทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายและอะไรอีก
ทำร้ายผู้อื่น
ทำร้ายผู้อื่นด้วยแล้วทำให้เรามีเงินไหม
ไม่มี
ไม่มีเงินและตอนที่คุณครูสอนสนุกไหมคะ
สนุกครับ
คุณครูสอนแบบไหนถึงได้สนุก ครูสอนแบบไหน พูดให้เราฟังหรือให้เราได้ร่วมทำกิจกรรม
พูดให้เราได้ร่วมกิจกรรม
อืมแล้วก็ให้เราได้ตอบด้วยไหมคะ
ตอบ
ตอบด้วยอ่าแล้วทีนี้พอคุณครูสอนคุณครูให้ความรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราเอาไปใช้ยังไงเอ่ย
เอาไปใช้
ใช่เอาไปใช้
กับตัวเราและก็
กับตัวเราเราใช้ยังไง
พ่อแม่
พ่อแม่เอาแต่กับตัวเราก่อนเราใช้ยังไงกับตัวเรา
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ห้ามยุ่งเกี่ยวด้วยการ
ไม่สนใจถ้าใครเรียก
ไม่สนใจอ่าแล้วถ้ากับพ่อแม่เราเอาไปใช้ยังไงคะ
ไป เล่าให้แม่ฟัง
อืมแล้วเพื่อนๆในห้องเราเวลาครูแดมาสอนเนี่ยตั้งใจไหมคะ
ตั้งใจครับ
ตั้งใจมีกิจกรรมไหนเป็นพิเศษไหมเวลาครูแดมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งมีพิเศษไหมคะ วันนี้ครูแดมากันกี่คน
สี่
สี่ทุกทีครูแดมากี่คน
สาม
สามคนสี่คนวันนี้เป็นยังไงครูแดมาให้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเมื่อตะกี้ อ่าคุณลุงตำรวจมาบอกเรื่องอะไรคะ
เรื่อง บุหรี่
เรื่องบุหรี่ เรื่องการบูลลี่ด้วยใช่ไหมอืมการบูลลี่คือการอะไรเอ่ย
ใช่
การอะไร
ล้อเลียนผู้อื่น
ล้อเลียนผู้อื่นดีไหมการล้อเลียนผู้อื่น
ไม่ดี
ไม่ดีแต่ครูแดดีไหม
ดี
ดีดีเพราะทำให้เราเป็นยังไง
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีการเป็นเด็กดีดียังไง
ไม่ล้อเลียนผู้อื่นและ
อ่า แล้วก็
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอ่ะถามหน่อยว่าทำไม พ่อแม่เราผู้ปกครองเราถึงแบบให้เราและเพื่อนๆต้องมาโรงเรียนเพราะอะไรคะ
ที่ผมมาโรงเรียนเพราะว่าจะรับความรู้และไปเรียนต่อสูงๆครับ
อืมและอนาคตผมอยากเป็นอะไรนะ
เป็นฐาน
เป็นทหารเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็เป็นน้องตัวแทนนะคะของโรงเรียนบ้านตันหยงกับกระบวนการเรียนรู้ที่เขาได้เรียนรู้กับครูแดนี่ความรู้สึกของน้องๆค่ะว่าการเรียนรู้เรื่องนี้สามารถเอาไปต่อยอดยังไงใช้กับตัวเองยังไงและเอาความรู้ไปถ่ายทอดกับผู้ปกครองอย่างไรค่ะ ครูแดหรือครูตำรวจแดนะคะเป็นครูที่อยู่ในโครงการแดที่มีความสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลค่ะในการแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุด
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่
เน้นการใช้หลักการป้องกันและปราบปรามกลุ่มผู้ที่มีโอกาสเข้าไปใช้ยาเสพติด
ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพัน
ให้ได้มีภูมิคุ้มกันเรื่องของยาเสพติดและใช้ปรัชญาแผนใหม่ที่ให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ค่ะ
แขนงศาสตร์วิชา รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จง
คุณผู้ชมคะด้วยกระบวนการเรียนรู้ณปัจจุบันอย่างที่เราทราบกันดีว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานจะต้องบูรณาการทำงานร่วมกันและขับเคลื่อนการเรียนรู้เติมเต็มการเรียนรู้ไม่เพียงแค่โรงเรียนเท่านั้นนะคะหน่วยงานราชการในพื้นที่ก็จะต้องมีส่วนเติมเต็มด้วยค่ะวันนี้เราก็เลยพาคุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะว่ากิจกรรมการให้ความรู้โดยตำรวจในพื้นที่เราเรียกว่าครูแดมาให้ความรู้กับน้องๆนะคะหลายเรื่องที่เป็นโทษภัยพิษภัยยาเสพติดและเรื่องอื่นๆที่จะสามารถเติมเต็มการเรียนรู้ให้กับน้องๆเมื่อจบออกไปจากโรงเรียนจะได้เป็นคนดีและมีวิธีการป้องกันดูแลตนเองค่ะและตอนนี้เรานั่งอยู่กับครูตำรวจแดงของเราเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง
แนะนำชื่อให้คุณผู้ชมได้รู้จักหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมดาบตำรวจณัฐกิจทองชุมนะครับ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษสถานีตำรวจภูธรแม่ลานครับ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรแม่ลานครับ แล้วก็เป็นครูตำรวจแดครับ
ค่ะครูตำรวจแดทำหน้าที่นี้มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสองปีแล้วครับ
ค่ะสองปีที่เรามาให้ความรู้กับน้องๆที่นี่ด้วยแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยแอบคุยกับน้องๆนอกรอบน้องๆบอกว่า
ครับผม ครับ
ได้เรียนกับครูแดมาตั้งแต่ป ห้า
ใช่ครับ
แล้วก็สู่ป หก
ครับ
ทีนี้อยากจะรู้ว่าเหมือนเวลาเรามาให้ความรู้อย่างเงี้ยค่ะป ห้ากับป หก ความรู้มันแตกต่างกันยังไงบ้างคะเวลาเราให้
ครับ คือป หก นะครับ เขาเป็นเด็กโตกว่าป ห้า ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขา
ค่ะ
จะเตรียมตัวไปขึ้นชั้นม หนึ่ง แล้วที่สูงกว่า แต่โครงการแดงจริงๆอะครับ เขาจะเน้นเฉพาะเด็กป ห้า
อ่า
เพื่อเป็นการสร้างกรอบคุ้มกันให้เขาเมื่อเขาขึ้นม หนึ่ง ไปเจอเพื่อนที่
ค่ะ
เยอะหลากหลายโรงเรียนมากกว่าที่ในอยู่โรงเรียนปัจจุบันเนี่ยครับ เขาจะได้รู้ว่า
ค่ะ
สิ่งเสพติดคืออะไร ยาเสพติดคืออะไร เมื่อเขาเล่นไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นขับเข้าสู่ร่างกายเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
อือฮึ
และมีโทษพิษภัยอย่างไรครับ
ค่ะและแสดงว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ขับเคลื่อนกับนโยบายที่ทางหน่วยต้นสังกัดของเราให้มา
ครับผม
สู่การบูรณาการกับหน่วยงานทางการศึกษานั่นก็คือโรงเรียนอยากจะให้ครูตำรวจได้ได้พูดว่า การศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วหน่วยงานอื่นๆมีความสำคัญยังไงที่จะมาร่วมกันขับเคลื่อนการศึกษาบ้างคะ
ครับ ครับก็เหมือนอย่างที่เรารู้นะครับว่ายาเสพติดจะให้ตำรวจหน่วยงานเดียวมาแก้ไขไม่ได้นะครับเราต้องบูรณาการร่วมกัน
อืม ค่ะ
ทั้งทางอำเภอทางสาธารณสุขหรือทั้งกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราต้องร่วมมือกันนะครับเพราะปัญหายาเสพติด เกิดขึ้น มันก็มีอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่ร่วมมือกันมันก็จะแก้ไขปัญหาไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
เหมือนอย่างที่ผมบอกว่า หนึ่งครูตำรวจแดหรือสิบร้อยพันสู้ไม่ได้กับหนึ่งครอบครัว
อือฮึ
ที่จะต้องดูแลลูกหลานของท่านนะครับ
ค่ะ
เสียเวลานิดเดียวสละเวลานิดนึงสอบถามปัญหาลูกหลานของท่านมีปัญหาอะไรบ้างให้ความอบอุ่นกับเขาปัญหายาเสพติดก็จะไม่มีครับ
อือฮึ ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูเป็นการแนะนำว่าครูแดมีความเป็นมาอย่างไรที่เข้ามาสู่กระบวนการเรียนรู้ให้ความรู้กับน้องๆในโรงเรียนจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากคลิปนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูตำรวจแดจะมาขอแนะนำให้นักเรียนรู้จักกับประวัติของโครงการแด ครูจะเล่าให้นักเรียนทุกคนฟังกันนะครับ ว่าโครงการของเรานั้นมีความเป็นมาอย่างไร ในเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำรวจเมืองลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ร่วมมือกับเขตการศึกษา เริ่มต้นโครงการที่จะปกป้องเด็กๆให้ไกลจากมหันตภัยยาเสพติด โดยการพัฒนาหลักสูตรโดยนักวิชาการด้านการศึกษา นั่นก็คือหลักสูตรเกี่ยวกับการป้องกัน การต่อต้านการใช้ยาเสพติด รวมถึงวิธีการหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง และได้มีการจัดอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากผ่านการอบรม จึงส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบไปตามโรงเรียนต่างๆ เพื่อให้ความรู้กับเด็กนักเรียน ผ่านการสอน โดยใช้ชื่อโครงการสุดเท่ เป็นตัวย่อที่อ่านได้ว่า แด่ ซึ่งแปลว่า กล้า กล้าที่จะรู้เท่าทันยาเสพติด หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง และกล้าที่จะตัดสินใจเมื่อต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งโครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงที่สหรัฐอเมริกาครับ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โครงการแด่ก็เดินทางมาถึงประเทศไทยของเรา โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด เป็นผู้ดูแลโครงการครับ ถึงตรงนี้น่าจะมีนักเรียนหลายคนเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าสรุปแล้ว แดย่อมาจากอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะเฉลยให้เองครับ D drugs จะเรียกง่ายๆว่ายาเสพติดก็ได้ แต่ตามความหมายหน้าที่นี้ก็คือสารใดๆก็ตามที่ไม่ใช่อาหาร และมีผลกระทบต่อวิธีการทำงานของสมองและร่างกายของเรานั่นเองครับ A abuse คือการใช้อะไรก็ตามในทางที่ผิด อย่างเช่นการใช้ยาในทางที่ผิดนั่นเอง R resistance หมายถึงการต่อต้านในสิ่งที่ผิด และไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดัน เช่นการพูดว่า ไม่ และสุดท้าย E education คือการศึกษาเรียนรู้นั่นเองครับ Drug Abuse Resistance Education คือโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน แด่
ในส่วนของการจัดกระบวนการเรียนรู้ล่ะคะว่าเราลำดับการเรียนรู้ให้กับน้องๆของป ห้า ยังไงป หก ยังไงคะ
ครับ โครงการแดเราเนี่ยครับเราจะมีแบบเรียนที่เรียกว่าสมุดวางแผนแดใช่ไหมครับคือเราจะใช้เล่มนี้กันนะครับ
อ่านี่ที่อยู่ในมือเรา ค่ะ
ระยะเวลา สิบสาม สัปดาห์ที่เราเรียนนะครับเราจะมีเล่มนี้แล้วก็จะมีสื่อการสอนวิธีคิดตัดสินใจนะครับ
อือหือ ค่ะ อือหือ
เพื่อให้เด็กโตขึ้นจะได้เรียนรู้ว่า เราจะรู้จักวิธีการปฏิเสธ
ค่ะ
ต่อสิ่งเสพติดอย่างไรต่อยาเสพติดอย่างไรครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ของน้องป ห้า กับป หก เป็นเล่มนี้เหมือนกันไหมคะ
ครับใช้เล่มเดียวครับ
ใช้เล่มเดียวกัน
เป็นหลักสูตรเดียวทั่วโลกครับตอนนี้ห้าสิบกว่าประเทศทั่วโลกใช้แบบเรียนแบบเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือหือในหนึ่งเทอมหรือว่าในหนึ่งสัปดาห์เรามาสอนกันกี่ครั้งยังไงคะ
วิธีแบบเดียว เทอมหนึ่งครับเราจะมาสิบสามครั้งครับ
ค่ะสิบ
เพราะว่ามันจะเป็นสิบสามบทเรียนแล้วก็ มันจะมีการมอบประกาศแดเมื่อสำเร็จหลักสูตรครับ
อือหือ ค่ะเนื้อหาสิบสามบทเรียน
ครับ
ยกตัวอย่างหน่อยค่ะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง
ก็มีหลักๆเลยก็เป็นสิ่งเสพติดก็จะมีบุหรี่เหล้า
อืม
กัญชาครับยาเสพติดก็เป็นยาบ้า แล้วก็พวกสารระเหยต่างๆที่ทำร้ายร่างกายของนักเรียนนะครับแล้วก็เป็นวิธีการรับผิดชอบตัวเอง
ค่ะ
รู้จักการปฏิเสธเพื่อนรู้จักการคิด
อือฮึ
รู้จักหลีกเลี่ยงปัญหายาเสพติดครับผม
ค่ะจากการเป็นหน้าที่ตำรวจดูแลรักษาความปลอดภัยพี่น้องประชาชนสู่การเป็นคุณครู
ครับ
ถามหน่อยค่ะว่ายากง่ายยังไงบ้าง
ก็มันก็ไม่ยากครับเพราะทุกคนย่อมมีความเป็นครูในตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับอยู่ที่เราจะใช้ศักยภาพตัวเองแค่ไหน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ครับต้องเสียสละนิดนึงครับ
ค่ะสอนยังไงให้น้องตั้งใจเรียนและได้รับความรู้นี้ไปเต็มๆแล้วเอาไปใช้ด้วย
ครับ ก็แน่นอนด้วยความเป็นตำรวจนะครับต้องใช้เสียง
อืม
ดังนิดนึง
ค่ะ
ก็ใช้ระบบวินัยนิดนึงด้วยครับ
ค่ะ
แต่ธรรมดาครับเด็กย่อมเป็นเด็ก
อือหือ
เราก็ต้องมีความอดทนด้วยครับ
ค่ะ ความคาดหวังของการเป็นครูตำรวจแดที่มาให้ความรู้เรื่องนี้คาดหวังอะไรกับน้องๆที่จะได้รับความรู้ที่เราให้ไปบ้างคะ
ครับ ผมคาดหวังว่าสิ่งที่ผมสอนไปเนี่ยเราก็เหมือนกับเฟืองตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะดูเล็กมากแต่มันก็ขับเคลื่อนให้เขาให้เขาห่างไกลจากยาเสพติดและหวังอย่างยิ่งว่าเขาโตขึ้นมา ด้วยสิ่งที่เขาอยากจะเป็นเหมือนที่เราได้ถามไปนะครับว่าทุกคนอยากเป็นอะไรบ้างอยากเป็นหมอเป็นครูเป็นอะไรแต่ถ้าทุกคนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดความฝันของเขาตรงนี้ก็จะดับลงครับ
ค่ะ
คืออยากให้เขาโตขึ้นแบบมีประสิทธิภาพครับ
อือฮึฝากถึงผู้ชมแล้วก็
ครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองและน้องๆหน่อยค่ะ
ครับ ฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านนะครับทุกปัญหาทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ครอบครัวนะครับถ้าครอบครัวของท่านดูแลลูกหลานของท่านอย่างดีนะครับปัญหายาเสพติดของเราเราสามารถแก้ได้ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณครูแดนะคะมาพูดคุยกับเราค่ะ
ครับผม ครับ
โรงเรียนบ้านตันหยงอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีการขับเคลื่อนโครงการแด ให้ครูแดเข้ามาจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรที่มีทั้งหมดสิบสาม
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่
บทเรียนใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้ทั้งหมดสิบสามสัปดาห์โดยมีนายอัศมีโตเจ๊ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตันหยงอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีซึ่งท่านผอ.เองนะคะ
ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหา ยังมีอีกนับหมื่นพัน แขนงศาสตร์วิชา รอให้เราไขว่คว้า
ให้ความสำคัญถึงกิจกรรมนี้
เอามาใส่ตัว
และได้วางแผนขยายการให้ความรู้ผ่านกระบวนการการจัดกิจกรรมของครูแดค่ะ
จงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง
จากกลุ่มผู้เรียนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
เป็นอาวุธทางปัญญา
หก ก็จะมีการขยายผลกระบวนการเรียนรู้นี้ค่ะ
ไขว่คว้าหาวิชา
ให้กับน้องนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เพื่อให้นักเรียนได้มีภูมิคุ้มกันต่อตนเองและสังคมต่อไปนั่นเองค่ะ
รู้วิชา มีอะไรไม่ดีเท่ามีการศึกษา
คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้การขับเคลื่อนต่างๆ จะต้องผ่านการพูดคุยและการวางแผน ส่วนหนึ่งนั่นก็คือนโยบายของผู้บริหารค่ะว่าจะตอบโจทย์การศึกษาเติมมิติของการศึกษาให้เต็มที่ที่สุดให้กับน้องๆได้อย่างไร และตอนนี้เรานั่งอยู่กับท่านผอ.อัสมีโตเจะนะคะ มาพูดคุยกับเราท่านผอ.โรงเรียนบ้านตันหยงอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผอ.คะถ้าเราพูดนโยบายเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้แน่นอนว่า แต่ละโรงเรียนก็จะมีนโยบายพิเศษเฉพาะ
อืม ครับ
ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนแต่เรื่องของยาเสพติด
อืมใช่ครับ อืม
แน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยหน่วยงานทุกหน่วยงานไม่ทิ้งให้
อืม ใช่
สถานศึกษาโดดเดี่ยว
ครับ
แต่มีการบูรณาการร่วมกัน
ใช่ครับ
ครั้งนี้เรื่องของโทษภัยยาเสพติดนโยบายของโรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
อืม นะครับก็อ่าในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะ
ค่ะ
โรงเรียนก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักเลยนะครับเราจะอ่าป้องกันไม่ให้มียาเสพติดเกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับอ่าที่ตอนนี้นะครับเรายังไม่เจอปัญหานะครับแต่โดยโดยทั่วไปแล้วนักเรียนที่จะมีปัญหาคือผู้ชายป
ค่ะ ค่ะ
หก จะหัดสูบบุหรี่
อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่ อ่าพอมาอยู่ที่นี่ยังยังไม่ได้เจอปัญหาเหล่านี้นะครับเพราะว่าเรามีแนวทางในการป้องกันอยู่ตลอดนะครับในเรื่องของการให้ความรู้
อือฮึ ค่ะ
เกี่ยวกับยาเสพติดโทษของยาเสพติดเนี่ยพอนักเรียนกลัวนักเรียนก็ไม่คิดไปลอง
อือฮึ
นะครับก็ก็ดีอัลฮัมดุลิลละห์ครับตอนนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งในพื้นที่เราเองเราก็มีการบูรณาการหน่วยงานร่วมกันอย่างตำรวจ สถานศึกษาอย่างโรงเรียน บูรณาการจนกลายเป็นกิจกรรมที่จัดให้กับน้องๆ ผ่านครูตำรวจแด อยากจะให้พูดถึงครูตำรวจแดหน่อยค่ะ
ใช่ ครับผมก็อันนี้คือเป็นสิ่งที่ อะไรครับเป็นเป็นภาคีเครือข่ายของเราที่ที่ดีมากๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ครูแดเนี่ยนะพอมีครูแดเข้ามานะครับพฤติกรรมของเด็กเราเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าครูแดเนี่ยเขาจะมีเทคนิควิธีการสอนของเขาแล้วก็เขาจะมีตัวอย่างที่เป็นเป็นตัวอย่างจริงๆขึ้นมาให้น้องๆได้ดูน้องๆก็เลยได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันของตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในการขับเคลื่อนนี้ล่ะคะ เราขับเคลื่อนมากี่ปียังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็ครูแดก็ตามนโยบายของสวทก็มีกิจกรรมของครูแดเข้ามามามาเป็นเครือข่ายของโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็จะ ต่อยอดไปตลอดไปนะครับเห็นว่าเทอมเทอมหน้าเนี่ยครูแดเขาจะเพิ่มจากป ห้า ก็จะเอาป สี่ มาร่วมด้วย
อ่าค่ะ
นะครับก็เพิ่มเพิ่มจำนวนประชากรมากมากขึ้น
ค่ะ
นะครับต้องขอบคุณครูแดนะครับที่เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับได้เพิ่มจากป ห้า ชั้นเดียวก็มาบวกป สี่ เพิ่มอีกนะต้องต้องขอขอบคุณทางครูแดมากๆด้วยครับ
ค่ะและถ้าพูดถึงเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่าณปัจจุบันโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราเนี่ยผู้ปกครองส่งเสริมที่จะให้น้องๆเข้าสู่กระบวนการของการเรียนการสอนหรือว่า ของสถานศึกษานะคะและให้ความสำคัญของการศึกษาอยากจะให้ท่านผอ.ค่ะได้พูดถึงว่า ความสำคัญของการศึกษากับน้องๆเยาวชนนะคะมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ในเรื่องของการศึกษานะครับการศึกษานี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่า เครื่องมือที่เราจะดำเนินชีวิตได้เนี่ยก็คือการศึกษา
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยนะครับเราก็จะเสียโอกาสต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้นะครับเราก็จะเป็นคนที่มีโอกาส
อือฮึ
รู้มากโอกาสก็จะยิ่งมากด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้มีอะไรฝากผู้ปกครองบ้างคะ
ครับผมก็อยากจะให้ผู้ปกครองนะครับ ถ้ามีอะไรครับมีศักยภาพในการที่จะส่งเสริมให้กับบุตรหลานเนี่ยนะครับก็ควรที่จะส่งเสริมนะครับได้เรียนให้สูงๆนะครับการศึกษาจะเป็นอะไรครับสิ่งที่จะให้อนาคตที่ดีกับบุตรหลานของท่านนะครับก็ฝากผู้ปกครองนะครับให้ความสำคัญกับการศึกษามากๆนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผอ.ค่ะมาพูดคุยกับเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม ยินดีครับยินดี
ครั้งหน้าค่ะรายการของเราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามรับชมถึงกระบวนการเรียนรู้เรื่องราวไหนทางการศึกษานะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายการตะวันยิ้มทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะเพราะการเรียนรู้มีอยู่รอบตัวเราวันนี้บีและทีมงานตะวันยิ้มรวมไปถึงท่านผอ.ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า
สวัสดีค่ะ ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า วันนี้พบกับพี่ฟ้านะคะ วันนี้พี่ฟ้าจะพาน้องๆไปรู้จักกับมัสยิดเกอเซะซึ่งเป็นสถานที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานี จะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้น ตามพี่ฟ้าไปกันเลย
มัสยิดกรือเซะ เป็นมัสยิดที่เก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปี ตั้งอยู่ในหมู่บ้านกรือเซะ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี มัสยิดแห่งนี้สร้างด้วยอิฐ เสามีลักษณะทรงกลม และประตูมีลักษณะโค้งแหลม หนึ่งในศาสนสถานสำคัญที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เมืองปัตตานีให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา และยังเป็นโบราณสถานที่เป็นดั่งอู่อารยธรรมในอิสลามในพื้นที่ชายแดนใต้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรค่าต่อการเยี่ยมชม เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ในวันนี้ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ฟ้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผมรักครูแดครับ เย้